สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัตินักแสดงหญิงจากเกาหลีใต้ จองยูจิน หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักเธอในเรื่อง The Bill Two Worlds ยูจินเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันเธออายุ สามสิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร ยูจินจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสตรีดงดุก ยูจินเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนางแบบ ก่อนจะมาเป็นนักแสดงในสังกัด เอฟ เอ็น ซี Entertainment และเธอก็มีผลงานทางด้านการแสดงในซีรีส์เรื่องต่างๆ อาทิเช่น The Bill Two Worlds Romance is a Bonus Book Pretty Nuna Who Buys Me Food Tune In for Love นอกจากนี้ถึงแม้เธอจะเป็นนักแสดงสมทบ แต่ซีรีส์ที่เธอแสดงก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจากแฟนคลับ และเธอก็ไม่ละความพยายามที่จะฝึกฝนทักษะการแสดงของเธอให้ดียิ่งขึ้น ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยูจินได้มีผลงานซีรีส์ให้แฟนๆ ได้ติดตามกันในเรื่อง Snowdrop ซึ่งเธอรับบทเป็นสายลับ เอ็น ไอ เอส สุดเท่ และในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยูจินมีผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ให้แฟนๆ ได้ติดตามกันในเรื่อง Remarriage and Desires ซึ่งเธอรับบทเป็นทนายความสาวสวย และนี่เป็นประวัติเพียงส่วนหนึ่งของจองยูจินเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากแฟนคลับของจองยูจิน ติดตามผลงานต่างๆที่จะมีขึ้นในภายภาคหน้า และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท้ายที่สุดอยากจะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ